สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน จะอยู่ในหมู่ของเครื่องหวานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะคะ จะมีเครื่องหวานอะไรบ้างที่จะให้นักเรียนมาเรียนรู้กันนะคะ เครื่องหวานค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ครูเชื่อว่าเมื่อนักเรียนเห็นรูปแล้วเนี่ย หลายคนจะตอบได้ นั่นก็คือสังขยานั่นเองนะคะ ในบทประพันธ์เขาบอกว่า สังขยาหน้าตั้งไข่ ข้าวเหนียวใส่สีโศกแสดง เป็นในไม่เคลือบแคลง แจงว่าเจ้าเศร้าโศกเหลือนะคะ ซึ่งเมื่อถอดความแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะได้ความหมายที่บอกว่า สังขยาหน้าไข่กับข้าวเหนียวที่ใส่สีโศก สีโศกคืออะไรคะ สีโศกก็คือชื่อสีไทยที่มาจากสีของใบอ่อนจากต้นโศกนั่นเองนะคะ จะมีลักษณะเป็นสีเขียวหม่นๆค่ะ เป็นความหมายแฝงที่ว่าเจ้าเศร้ามากเหลือเกินนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ลำเจียก ลำเจียกจะเป็นชื่อขนมนะคะ เขาบอกว่าลำเจียกชื่อขนม นึกโฉมโฉมหอมชวนโชย ไกลกลิ่นดิ้นแดโดย โหยให้หาบุหงางามนะคะ ความหมายก็คือขนมลำเจียกเนี่ยจะมีกลิ่นหอมค่ะ ทำให้นึกถึงนาง พอเมื่อต้องห่างกันไปเนี่ยไม่ได้เจอกัน ก็ยิ่งทำให้ทรมานใจเหลือเกิน จนต้องร้องไห้ออกมานะคะ ในบทต่อไปค่ะ เขาบอกว่า ขนมจีบ เจ้าจีบห่อ งามสมส่อประพิมพ์ประพาย นึกน้องนุ่งจีบกราย ชายพกจีบ กลีบแนบเนียนนะคะ เขาบอกว่าขนมจีบค่ะ เป็นจีบห่อสวยงามเรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามีความประณีตนะคะ ทำให้นึกถึงจีบผ้านุ่งเนี่ยของนางนะคะ ในบทนี้ บทต่อไปค่ะ บทนี้นะคะ จะเป็นบทที่ทำให้เห็นนะคะว่าในสิ่งที่เกิดความผูกพันกันนะคะ และมีลักษณะการเปรียบเทียบให้เห็นนะคะ เขาบอกว่ารสรักยักษ์ลำนำ ประดิษฐ์ทำขนมเทียน คำหนึ่ง นิ้วนางเจียน เทียนหล่อเหลาเกากลึงกลม เขาบอกว่าในบทนี้นะคะ เห็นขนมเทียนเนี่ย พี่ก็นึกถึงนิ้วของนาง ที่เรียวสวยเหมือนกับเล่มเทียนนั่นเองนะคะ บทต่อไปค่ะ เป็นขนมทองหยิบ ทองหยิบ ทิพเทียมทัศน์ สามหยิบชัด หน้าเชยชม หลงหยิบว่ายาดม ก้มหน้าเมิน เขินขวยใจนะคะ เขาบอกว่าขนมทองหยิบค่ะ มันเป็นเสมือนขนมทิพย์เลย เพราะว่านอกจากจะมีรสชาติที่อร่อยแล้ว ก็ยังมีลักษณะที่สวยงาม น่าชม คือมีลักษณะที่เป็นสามนิ้วนะคะ หยิบขึ้นมานะคะ จึงเผลอหยิบขนมคิดว่าเป็นยาดม จึงต้องก้มหน้าอย่างเขินอายนั่นเองนะคะ แล้วเราก็มาถึง อันสุดท้ายแล้วนะคะ คือฝอยทองนะคะ ฝอยทองเนี่ยหลายๆคนต้องเคยรับประทานแน่นอนนะคะ เขาบอกว่าฝอยทองเป็นยองใหญ่ เหมือนเส้นไหมไข่ของหวาน คิดความยามเยาวมาน เย็นชุนใช้ไหมทองจีนนะคะ เขาบอกว่าฝอยทองเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าลักษณะก็คือ สีของมันนะคะ จะมีสีเหลืองผุดผ่องเหมือนเส้นไหมที่ลักษณะแบบเหลืองทองนะคะ ทำให้นึกถึงคนรักตอนที่นางเนี่ยปักเย็บด้วยไหมสีเหลืองที่เป็นสีเหลืองทองที่มาจากประเทศจีนนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในแต่ละบทเนี่ยก็จะสื่อความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เอาเป็นว่าเรามาดูว่าในครั้งต่อไปเราจะเรียนเกี่ยวกับเครื่องอะไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ